สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 4 สิงหานะครับ 4 สิงหาคมนะครับ เป็นงานไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด CZ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมครอบไกอลูสีเงินนะครับ ครอบแม็ก แกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ รองแก้มสองข้าง ยิงได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูคลิปจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับ
Niggas in my grill tryna phase me.